ค่ะเธอบอกว่ามันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับเธอก็คือได้กลิ่นเหม็นเน่าคล้ายซากศพโชยมาเตะจมูกบ่อยมากกลิ่นมาจากไหนก็ไม่รู้ไม่สบายใจเลยไปทำบุญที่วัดวัดประชาโคสิตารามที่อัมพวาสมุทรสงครามนะคะพระท่านก็เลยทักบอกดวงถึงฆาตนะต้องทำบุญนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ให้ระมัดระวังนี่เธอขับรถออกจากวัดรถสีดำคันนี้ค่ะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหลังจากที่พระท่านทักว่าดวงถึงฆาตนะคะ
อืม ครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นนี่ค่ะ
อุ๊ย
ไปชนกับรถกระบะ
เออ
ชนแรงรถเก๋งของเธอคือยุบไปถึงที่นั่งคนขับแบบนี้
โอ้โฮ จังหวะเข้าฝั่งคนขับพอดีเลย
เธอเสียชีวิตนะคะ
เออ
เธอเสียชีวิตเลยนางสาวกัญญาณัฐสิริโชคหรือน้องเฟิร์นอายุยี่สิบห้าปีเป็นพยาบาลวิชาชีพแผนกอุบัติเหตุฉุกเฉินโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้าสมุทรสงครามค่ะ
ครับ
นี่ค่ะคือเธอน่าจะออกมาจากวัดแล้วก็กำลังขับรถกลับบ้านตำรวจตั้งข้อสันนิษฐานว่าอาจจะมีของตกของหล่นเธอก้มไปเก็บหรืออาจจะใช้โทรศัพท์มือถือเพราะว่าเห็นไหมคะแทนที่เธอจะตรงเธอเบี่ยงไปฝั่งขวาแล้วก็ไปชนกับรถที่เขามาทางของเขาอะค่ะ
เออ เพราะมันเบี่ยงออก ออกอีกเลนหนึ่งเลยนะ
แล้วมันแรงค่ะ
อืม
ชนแรงเต็มๆเลยค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับพระครูวิจิตรสรคุณท่านเจ้าอาวาสวัดประชาโคสิตารามท่านบอกว่าตอนสายวันนี้ตัวน้องเฟิร์นผู้เสียชีวิตซื้อขนมไปถวายพระแล้วก็บอกพระท่านว่าสองสามวันมานี้ได้กลิ่นเหม็นเหมือนซากศพอยู่ดีๆกลิ่นมันโชยมาเตะจมูกกลิ่นมาจากไหนก็ไม่รู้
ครับ
ท่านก็เลยบอกว่าเธอก็สีหน้าดูหม่นหมองอายุยี่สิบห้าเบญจเพสพอดีเลยตรวจดวงชะตาให้ดวงถึงฆาต
อื้อฮือ
แต่ท่านก็แนะนำมาค่ะว่าไปทำบุญทำทานนะขับรถให้ระมัดระวังนะน้องเฟิร์นขับรถออกไปจากวัดได้แป๊บเดียวชาวบ้านวิ่งมาบอกพระค่ะชาวบ้านวิ่งมาบอกท่านเจ้าอาวาสว่าเนี่ยผู้หญิงเมื่อกี้ที่มาดูดวงกับหลวงพ่อรถชนตายอยู่หน้าวัด
ครับ
ท่านก็รีบออกไปดูค่ะ
เขาก็บอกว่าพ่อหนูไม่สบายใจเนี่ยระยะสองสามวันเนี่ยหนูเนี่ยได้กลิ่นสัมผัสไอ้ของเหม็นๆเน่าๆเหมือนกับซากศพหนูจะให้พ่อดูให้หน่อยพอดูไปแล้วอาตมาก็ตกมรณะก็บอกสีหน้าเศร้าหมองลัคนาราศีไม่ดีเลยนะพ่อแนะนำว่าเองอย่าขับรถนะอย่าขับรถประมาท
อืม
แสดงความเสียใจด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับแฟนคลับ สิบสอง ราศีครับ ดวงคาดนะครับ ดวงชะตาของคนเนี่ยมันมีจริงนะครับ เท่าที่ผมเคยดูดวงเพื่อนไปนะครับ ก็หลายคนนะบอกว่าระวังสุขภาพระวังพ่อแม่เจ็บป่วยหรือสูญเสียก็มีจริงๆนะครับ บางคนต้นปีคุณเสียคุณพ่อปลายปีเสียคุณแม่นะครับ ก็มีหลายคนก็ ยังงงเอ๊ะทำไมทายแม่นขนาดนั้นดวงคนบางคนบอกว่าระวังอุบัติเหตุนะอ่า สองวันถ่ายรูปนอนอยู่โรงพยาบาลมาให้ดูนะครับ อ่านะก็ดวงของคนเรานี่ค่อนข้างที่จะ อ่ามันบ่งบอกออกมานะครับในดวงชะตาเนี่ยมันชี้ได้นะครับว่าดวง คนจังหวะดวงดีจังหวะดวงไม่ดีอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นการดูดวงก็เพื่อเป็นไกด์ไลน์ของชีวิตนะครับไม่ต้องเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดูอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ระมัดระวัง อะไรที่ท่านทักว่าไม่ดีอย่างพระที่ท่านทักเนี่ยนะครับก็ให้ระมัดระวังขอให้มีสตินะครับนะ ก็ สามสิบสี่สิบ ปีที่ผ่านมาก็มีข่าวลักษณะนี้นะครับก็มีคนไปสะเดาะเคราะห์ที่วัด นะคิดว่าพระท่านทักมาดวงไม่ดีก็ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ บางคนไปสะเดาะเคราะห์ออกจากวัดมาก็เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตอีกนะครับนะก็มีข่าวหลายครั้งนะครับ เท่าที่ผมติดตามจากหนังสือพิมพ์ ในช่วง สามสิบสี่สิบ ปีที่ผ่านมามีข่าวลักษณะนี้ค่อนข้างจะบ่อยนะครับ ในโหราศาสตร์เนี่ยมันจะมีระบุไว้ชัดเจนนะครับอย่างเช่นดาวอังคารเป็นกาลีทับลัคนาดาวอังคารเป็นอริมรณะวินาศเป็นจรเป็นกาลีทับลัคนาต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะถ้าดาวอังคาร จรมาทับมฤตยูกับดาวราหูหรือดาวบาปเคราะห์นะครับดาวคู่ศัตรูเนี่ยนะฮะดาวอาทิตย์พวกนี้นะครับ ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุ ผ่าตัดหรือสูญเสียชีวิตได้นะครับ และอีกอย่างการทำบุญสตินี่ก็สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นช่วงที่ดวงตกเนี่ยครับท่านถึงแนะนำให้ไปทำบุญกันนะครับ และทำบุญก็ต้องตั้งสติให้ดีนะครับนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมได้ยิ่งดีนะครับดึงสติกลับมานะครับ อย่าง คุณพยาบาลเนี่ยนะครับเท่าที่ติดตามข่าวเนี่ย ลูกวัดลูกศิษย์วัดนะครับหรือเป็นพระหรือเป็นลูกศิษย์วัดเนี่ยนะครับ ที่บอกว่าออกจากวัดมาก็อาการเหม่อลอยนะครับสตาร์ทรถยี่สิบนาทีก่อนออกจากวัดก็คงคิดหนักนะครับ บางครั้ง ทายอะไรที่ไม่ดีก็ทำให้คนเครียดคิดมากทำให้วิตกกังวลนะครับจิตตก ก็ทำมีผลกระทบต่อจิตใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้อง ดูให้ดีตั้งจิตให้ดีนะครับรักษาจิตใจใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานจะสำเร็จล้มเหลวก็อยู่ที่ใจนะครับเพราะชีวิตคนเราอย่างคนที่จิตใจอ่อนแอเนี่ยมักจะถูกพวกผีพวกวิญญาณเข้าสิงง่ายนะครับ คนที่มีจิตใจเข้มแข็งเนี่ยนะครับก็สามารถผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคทั้งปวงไปได้นะครับคนที่จิตใจอ่อนแอบางคนก็เจอปัญหาหนักๆก็ต้องทำร้ายตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นฝึกจิตให้ดีครับอย่างศาสนาพุทธของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเน้นเรื่องการฝึกจิตนะครับ ฝึกจิตให้ดีจิตเข้มแข็งแล้วเจอปัญหาเจออุปสรรคทุกอย่างก็สามารถผ่านพ้นไปได้นะครับ เรามาดูกันนะครับในโหราศาสตร์เนี่ยนะครับและล่าสุดเนี่ยผมไปเรียนกับอาจารย์ ที่สอนเรื่องจุด เสียชีวิตของคนเราเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าดวงฆาตเนี่ยนะครับมีหลายจุดนะครับ มีดาวมรณะ ทับองศานะครับ ดาวมรณะเล็งลัคนาล่าสุดเนี่ยนะครับก็มี มี case study ที่อาจารย์ท่านแสดงให้ดูนะครับก็มีการ ปัญหาหึงหวงนะครับ ยิงเมียน้อยนะครับยิงกิ๊กเสียเสียชีวิตนะครับตัวเองติดคุกครับ ดวงฆาตก็อาจจะไม่ต้องตายทุกคนนะครับฆาตก็หมายถึงเจ็บหนักก็มีนะครับหรือเจ็บป่วยหนัก บางคนตัวเองก็ไม่เสียชีวิตแต่คู่ครองเสียชีวิตก็ทำให้เราใจสลายก็เหมือนตายทั้งเป็นนะครับหรือลูกเสียชีวิตอะไรเงี้ยนะครับ อย่างที่ผมไปดูดวงตอนดูดวงเป็นใหม่ๆเนี่ยไปเจอผู้หญิงอีกคนเป็นผู้บริหารบริษัทประกันภัยระดับสูงนะครับ ให้ผมดูปุ๊บผมทักว่าเอ๊ะแฟนเป็นอะไรหรือเปล่า เขาตกใจหน้าซีดเรียกผมก็ไป นั่งคุยที่ห้องนะครับเขาบอกว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยดูดวงเลย พอผมทัก ถูกจุดเขาเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเชิญ เขาบอกว่าสามีเขาเพิ่งเสียชีวิตได้หนึ่งเดือนนะครับ ลัคนาราศีพิจิกตอนนั้นราหูทับลัคนาราหูเป็นกาลีนะครับเขาเรียกว่ากีตะ กีตะ เอ่ออสุรินโทนะครับราหูเป็นกาลีทับลัคนาตัวเขาไม่เป็นไรแต่ว่ามีเรื่องเครียดแทบตายเหมือนกันเพราะที่ทำงานก็ถูกบีบให้ออกเพราะเงินเดือนเยอะนะครับเงินเดือนระดับแสนสองแสนเนี่ยก็ ทางบริษัทก็พยายามที่จะบีบให้ออก ที่บ้านก็สามีเสียชีวิตนะครับลูกก็กำลังเรียนหนังสือก็มีเรื่องเครียดหนักหัวสมองแทบระเบิดนะครับ ก็มาดูดวงกับผมผมก็แนะนำให้อดทนสู้ต่อไปนะครับ ผลสุดท้าย ที่ทำงานผมบอกให้อดทนพ้นวันเกิดแล้วสถานการณ์จะคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นจะมีผู้ใหญ่อีกคนให้การช่วยเหลืออยู่ ก็เป็นไปตามที่ผมทำนายนะครับเขาก็รอดพ้นจากการถูกให้ออกจากงานนะครับทำงานต่อมาอีก สี่ห้า ปีจนเกษียณนะครับ นี่คือจากประสบการณ์ตรงนะครับเคสเนี้ย ผมจน ผมไม่เคยเจอเคสหนักๆหมอดูนี่ก็เครียดนะเจอคนที่ ปัญหาหนักๆเจอดวงตกหนักๆดวงถึงฆาตเนี่ยนะครับ ผมต้องโทรหาอาจารย์ธนกรสินเกษมตอนนั้นท่านเป็นอาจารย์สอนโหราศาสตร์ผมที่สมาคมโหรแห่งประเทศไทยนะครับท่านเป็นนายกสมาคม ปรึกษาท่านนะครับก็โอ้โหตอนนั้น เหมือนมือใหม่หัดขับนะครับ <laughs> เจอดวงหนักๆทักครั้งแรกก็เจอของหนักทีเดียวนะครับ เรามาดูกันดวงฆาตนะครับดวงฆาตเนี่ยนะครับสิบสองราศีเนี่ยมี ดาวฆาตทุกราศีนะครับ มาดูราศีสัตว์บกก่อนนะครับราศีสัตว์บกก็มีราศีอะไรราศี ราศีเมษนะครับเนี่ยนะครับราศีเมษพวกแพะหรือแกะแกะหรือแพะทะเลแพะภูเขาแกะภูเขานะครับ พฤษภโคนะครับ แล้วก็ราศีสิงห์นะครับปัสสวะชีโวนะปัสสวะชีโวราศีสัตว์บก จำไว้เลยใครราศีสามราศีเนี่ยนะครับ ถ้าดาวพฤหัสมาทับลัคนาหมอดูส่วนใหญ่บอกว่าจะโชคดีได้คู่เจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จแต่ว่า ในทางโหราศาสตร์ชั้นสูงเนี่ยมันไม่ใช่ดาวพฤหัสเป็นดาวคาดของราศีสัตว์บก ถ้าดาวพฤหัสของใครเป็นดาวลอยอยู่อริมรณะวินาศและจรมาเป็นกาลีทับลัคนาแล้วก็มีโอกาสป่วยหนัก หรือเสียชีวิตนะครับ นี่แหละ เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าพฤหัสทับลัคนาดีทุกคนหรือดาวพฤหัสเล็งลัคนาจะได้คู่นี่ก็ไม่จริงเสมอไปนะครับ ต้องดูให้ดีบางคนก็เลิกกับคู่ก็มีล่าสุดดาวพฤหัสเล็งลัคนาราศีสิงห์นะครับสิงห์ก็เลิกกับคู่ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นการดูดวงต้องดูให้ลึกซึ้งนะครับถ้าหมอดูที่ เป็นใหม่ๆก็อาจจะดูไม่ลึกถึงขนาดนี้นะครับการดูดวงเนี่ย นอกจากนี้ยังมี ดาว องศามรณะนะครับทับลัคนาเนี่ยก็มีส่วนทำให้เสียชีวิตหรือเจ็บป่วยอุบัติเหตุร้ายแรงได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นโหราศาสตร์ชั้นสูงนะครับค่อนข้างที่จะยากทีเดียวต้องใช้ รายละเอียดต้องใช้เวลาในการเช็คเยอะนะครับ คนที่มาดูดวงกับผมบอกว่าระวังอุบัติเหตุผ่าตัดบางคนก็ไปนอนโรงพยาบาลผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ แม้แต่โรคโรคมะเร็งนะครับผมทายเพื่อนอีกคนก็ ระวังโรคร้ายเข้าไปเช็คดูเจอตรวจเจอโรคมะเร็งเหมือนกันนะครับ นอกจากปัสสาวะชีโวแล้วก็มาดูนาระโสโรนาระคือราศีที่เป็นมนุษย์นะครับ ราศีที่เป็นรูปมนุษย์ ดาวเสาร์นะครับเป็นดาวคาด นาระ โสโรนาระก็มี ราศีมิถุนนะครับราศีมิถุน ราศีกันตุล ธนูกุมนะครับมีทั้งหมดสี่ราศีนะครับ ถ้าดาวราหูเออถ้าดาวเสาร์ของใครนะครับเป็นดาวลอยอยู่อริมรณะวินาศ ในพื้นดวงเดิมเนี่ยนะครับ นะแล้วจรมาทับลัคนาจรเป็นกาลีจรมาทับลัคนาเนี่ยนะครับนะดาวเสาร์ นระโสโรเสาร์ทับลัคนาก็มีโอกาส เจ็บป่วย หรือเสียชีวิตได้นะครับนะหรือมีปัญหาชีวิตถึงขั้น บางคนถึงขั้นฆ่าตัวตายก็มีนะครับเพราะว่าปัญหารุมเร้าเยอะไม่ตายก็เหมือนตายนะครับ ฆาตแปลว่าตายนะครับ ฆาตกรเงี้ยทำให้คนอื่นตายนะครับ ดวงฆาตแปลว่าดวงชะตาขาดนะครับเพราะฉะนั้นสมัยโบราณก็ท่านให้ไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตากันทำบุญกันเยอะๆนะครับบางคนถึงกับบวชนะครับ บางคนบวชแล้วยังหนีไม่พ้นยังตายก็มีนะครับเพื่อนผมอีกคนก็ คนในครอบครัวเขาตายเกือบหมดของเขาก็เป็นผู้บริหารระดับสูงบริษัทประกันเหมือนกันนะครับ เขาอุตส่าห์หนีไปบวชนะครับเพื่อสร้างบุญบารมีผลสุดท้ายก็ตายแปลกมากครอบครัวเนี่ย ตายพร้อมอะไรไล่กันนะครับ พ่อแม่ลูกนะ ละโสโรต่อไปอัมพุภูโมนะครับอัมพุก็คือ ราศีที่เป็น สัตว์น้ำนะครับ ราศีกรกฎนะครับ กรกฎปูนะครับ ราศีมังกรมังกรตรงนี้นะครับลืมใส่ เป็นดาวอังคารนะครับอังคารกลุ่มลัคนาเป็นกาลีนะครับ มังกร แล้วก็ราศีมีนนะครับ ป่าป่าคู่นะครับนะ สามราศีเนี่ยนะครับถ้าดาวอังคารใครเป็นดาวลอยอยู่อริมรณะวินาศจรมาทับลัคนานี่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับล่าสุดที่ผมเคยดูดวงมาเนี่ยนะก็เครียดวิตกกังวลเหมือนกันเจออังคารกาลีทับลัคนาเนี่ยนะ ก็ ทำให้ บางครั้งนัดไว้แล้วต้องโทรไปบอกล่วงหน้านะต้องโทรดูดวงล่วงหน้าเพราะกลัวเกิดก่อนที่จะไปดูดวงให้เขานะครับ เพราะบางเป็นหมอดูบางทีก็วิตกกังวลเครียดแทน เพราะเรารู้อนาคตเขานะครับอันตรายช่วงที่ดาว คาดมาทับลัคนาเนี่ยนะครับ นะครับอัมพุภูโมนะครับกรกฎนะครับมังกรมังกรตัวนี้นะครับใส่แล้วก็ มีนนะครับจำไว้เลยนะครับถ้าดาวอังคารมาทับลัคนา ต้องระมัดระวังขับรถขับลาหรือไปไหนมาไหนต้องระมัดระวังอย่าประมาทนะครับ นอกจากนี้ ต้องดูดาวตั้งรับอีกส่วนหนึ่งนะครับแม้จะไม่มีดาวตั้งรับพวกนี้ก็ถือว่าแรงนะครับถือว่าเป็นดวงแรงอันตรายนะครับถึงกับเสียชีวิตได้เหมือนกันนะครับ การดูดวงเพื่อ วางแผนชีวิตนะครับรู้เขารู้เรานะครับ ไปไหนมาไหนจะได้ระมัดระวัง การดูดวงก็เหมือนมีแผนที่ชีวิตนะครับมี navigation นะครับหรือแผนที่ Google Map นะครับ ว่าทางข้างหน้าดีไม่ดียังไงนะครับเป็นช่วงดวงดีทำธุรกิจการงานก็จะเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จก็ลุยได้เต็มที่นะครับ ช่วงดวงไม่ดีไปลุยบางทีทุนหายกำไรหดเจ๊งไปก็มีเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้น การดูดวงการลงทุนทุกอย่างนะครับเล่นหุ้นเล่นหวยต้องดูดวงให้ดีนะครับช่วงไหนจังหวะดีก็ มีโอกาสทำกำไรทำเงินได้เยอะนะครับ ช่วงไหนดวงไม่ดีก็โอกาสเจ๊งขาดทุนนะครับ ชีวิตคนเรามีค่านะครับขอให้หมั่นทำบุญทำกุศลให้เยอะสร้างเสริมบุญบารมีนะครับ แล้วก็หมั่นทำบุญตามศาสนาของท่านนะครับและคิดดีทำดีต่อเพื่อนมนุษย์เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์นะครับ ไม่ฆ่าสัตว์ ตัดชีวิตนะครับก็จะช่วยให้ชีวิตเรายืนยาวได้นะครับ นะครับอันนี้คือเห็นข่าวแล้วก็เอามา เป็นไกด์ไลน์นะครับเป็นการเอาไว้ดูดวงตัวเองนะครับใครก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองอยู่ราศีไหนนะครับทั้งราศีทั้งลัคนานะครับใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ นะถือว่านระ โสโรนะครับปัสสวะชีโวราศีสัตว์บกนระโสโรราศีมนุษย์ดาวเสาร์นะครับอัมพุภูโมดาวอังคารกีตะอสุรินโทนะครับ มีราศีเดียวนะครับกีตะ ราหูนะครับเป็นกาลีจรมาทับลัคนาเนี่ยยิ่งราหูเป็นอริมรณะวินาศในพื้นดวงเดิมจรมาทับลัคนาเป็นกาลีเนี่ยนะครับ ต้องระมัดระวังกันให้ดีนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ ขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและอุบัติเหตุทั้งปวงนะครับสวัสดีครับ